ที่ 6 ของเรานะครับ
จะคลอดเดือนหน้าแล้วมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะทักมาสอบถามว่ามีวางแผนจะคลอดลูกเดือนหน้าค่ะ
ผมอยากได้เป็นเจ้า UFO นะครับราคา 17,500 ฝีมือ ซึ่งเป็นตัวที่ถ้าใครเล่น Fennec จะเล่นคุ้มมากเลยเพราะว่ามันเป็นนะครับนะ
ตัวแทนมีแบบประกันอะไรแนะนำบ้างคะ สำหรับคุณแม่ที่วางแผนจะทำประกันสุขภาพให้ลูกนะคะ
ยิงเรื่อยๆยิงต่อๆนะครับกดตายแล้วนะครับยิงต่อ ยิงต่อยิงต่อ
ตอนนี้แผนประกันของไทยประกันชีวิตมีอยู่
อาวุธไทยของเรา ออกมานะครับนั่นก็คือดาบนะครับดาบที่
2 แผนใหญ่ๆ ก็คือ เป็นแบบค่ารักษาต่อครั้งและค่ารักษาแบบเหมาจ่ายค่ะ
เป็นของไททันคุ้มมากผมตีอยู่ฝีมือผมตี
ขึ้นอยู่งบประมาณของคุณแม่ด้วยค่ะ
นะครับถ้าตายก็แบบครับก็คือไททัน45 ตายแล้วนะครับนะ
แบบประกันในส่วนของค่ารักษาต่อครั้งสามารถเลือกได้ตั้งแต่ค่าห้อง 1,700 บาทจนถึง 4,500ค่ะ
ทุกอยู่นะ โหดโหดขนาด แถมยังวิ่งเร็วอีกต่างหากนะ เพราะฉะนั้นผมเลยให้เป็นตัวละครที่อยู่ใน list อันดับของตัวละครที่เก่งที่สุดนะครับ
แล้วก็ในส่วนของแบบประกันเหมาจ่ายมีอยู่ 2แบบหลักๆนะคะ ค่าห้องที่ 3,000 และค่าห้องที่
แล้วมาถึงอันดับ 5 นะครับ top 5 เลยนะครับของเรา Monster นะครับของเรา
6,000 บาทค่ะ การเลือกแบบประกันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณแม่ค่ะ
เป็นตัวละครที่
รวมถึง
ตีระยะประชิดนะครับถ้าคุณยืน
พื้นที่ที่คุณแม่ต้องการเข้าไปรักษาไม่ว่าจะเป็น
คิดมั่นได้ดีเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นตัวละครที่โคตรโกงนะครับ
ภาคเหนือลำพูนลำปางเชียงใหม่
เพราะว่ามัน
หรือจะเป็นภาคกลางในส่วนของกรุงเทพมหานคร
ไม่ว่าจะเป็น ต่อยตีระยะประชิดตีได้ด้วยนะครับซึ่งเอาตีไม่ได้นะยิงได้อย่างเดียวแต่ยิงได้นะ
ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็จะมีในส่วนของค่ารักษาหรือค่าห้องที่แตกต่างกันไปค่ะ
สามารถ เอาเยลโล่ทะลุจุดยืนได้นะ
ทั้งนี้ สุขภาพของลูกก็สำคัญนะคะ
ถือว่า มันสลับยิงกัน 2.6 ไม่ได้นะครับ
อย่ารอให้ลูกมีประวัติก่อนแล้วค่อยมาทำประกันค่ะเพราะบริษัทประกันอาจจะยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อนของลูกก็เป็นได้ค่ะ
นะ ยิงมาสลับนี่มาสลับนี่มาสลับนี่นั่นหมายความว่าคุณยิงได้รัวๆเลยและจุด ก็คือ
เมื่อคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังแบบนี้แล้วอย่าลืมตัดสินใจเลือกซื้อแบบประกันในแบบตามงบประมาณหรือพื้นที่
แค่นี้เอง ดู จบแค่นั้น เพราะฉะนั้นไอ้ Monster เนี่ย ผมจัดให้ไปอยู่อันดับที่ 5 นะครับเจ้ามีฝีมือนะครับนะสำหรับคนเล่น
ที่เราอาศัยอยู่ด้วยนะคะ หากอยากปรึกษาต้อม อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์หรือว่ากดสอบถามทักมาถามต้อมได้ค่ะบ๊ายบาย
แล้วต่อมาอันดับที่ 4นะครับเจ้านัก ของเรานะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ากราฟิกมันสวยขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้น